สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ แล้วก็ จุมเรียบซัวพี่น้องชาวขแมร สบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับ แล้วก็มิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมานะครับ ขอให้ความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสขึ้น 12 ค่ำเดือน 5 ปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของดารานักแสดงนางแบบนะครับ กับนักธุรกิจนอกวงการนะครับ ซึ่งกำลัง มีข่าวจะแต่งงานที่เกิดขึ้นในเร็ววันนะครับ กลับมีผู้ให้ข่าวเกี่ยวกับ ว่าที่เจ้าบ่าวนั้นสร้างโลก2ใบนะครับ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจักจั่น อคัมย์สิรินะครับว่าที่เจ้าบ่าวนอกวงการนั้น จะเป็นไปเช่นไรนะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูพื้นดวงชะตา กันของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้ใน YouTube แห่งนี้นะครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลา 2563 ที่ผ่านมานะครับ รายละเอียดก็อยากให้ท่านผู้มีเกียรติเข้าไปชมนะครับ ใน YouTube ช่องนี้แหละนะครับ พิมพ์คำว่าเสิร์ชนะครับ วิเคราะห์ดวงจักจั่น อคัมย์สิรินะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะ คุณจักจั่น อคัมย์สิรินั้นสุวรรณศุข มีเป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงตั้งแต่กำเนิดนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2525 ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เกิดมาในวัยเด็กนั้นค่อนข้างจะมีฐานะนะครับ แล้วก็แต่ว่าชีวิตนั้นมีความพลิกผันพอสมควรเลย เพราะบิดานั้น เสียชีวิตตั้งแต่อายุ 2 ขวบนะครับ บิดานั้นทำเหมืองแร่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ เข้าสู่วงการนะครับ คุณจักจั่นเข้าสู่วงการจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้มือถือยี่ห้อโนเกียนะครับ เป็นลำดับต้นๆนะครับ คุณจักจั่นนั้น ต้องถือว่าเป็นเจ้าแม่โฆษณาคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผลงานทางการโฆษณาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็มีผลงานการด้านการแสดงก็มากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นละครซิทคอมนะครับ มิวสิกวิดีโอนะครับของหลายศิลปินเลยนะก็ภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ ฝีมือการแสดงนั้นต้องถือว่าระดับไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเคยได้รับรางวัลต่างมากมายนะครับ และเป็นทั้งสาวหวานสาวเปรี้ยวนะครับ เล่นได้ทุกบทบาทนะครับ เคยสังกัดอยู่ Exact ของ GM Grammy นะครับ แล้วก็ช่อง 7 HD นะครับ คุณจักจั่นนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เรามาดูในส่วนของว่าที่เจ้าบ่าวของคุณจักจั่นกันบ้างนิดหนึ่งนะครับ ชื่อเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนานะครับอายุ 39 ปีนะฮะทายาทบริษัทสุพีมจำกัดนะครับเป็นทายาทรุ่นที่ 2 เจ้าของธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรนะครับแล้วก็คอนโดมิเนียมกลางกรุงนะฮะและอื่นๆอีกหลายรายการนะครับคบหาดูใจกับคุณจักจั่นมามากกว่า 3 ปีนะครับเปิดตัว เป็นแฟนกันหรือว่า คบหากันก็เลยมีการขอแต่งงานเลยนะครับในวันเกิดของฝ่ายชายเองเลยนะครับ ถือว่าเจ้าบ่าวนั้นมี คุณสมบัติครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับฐานะทางการเงินการศึกษานะครับ ข่าว เกี่ยวกับเจ้าบ่าวนะครับมีมาหลายกระแสนะฮะที่เกิดเรื่องก็คือว่าเจ้าบ่าวนั้นได้สร้างโลก2ใบนะครับจากข่าวนี้มาจากอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักจั่น อคัมย์สิรินะครับแล้วก็เพื่อนในวงการบางท่านนะครับ คุณจักจั่นนั้นจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะครับที่วางแผนไว้ก็คือ 28 พฤษภาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ระหว่างการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับ เรามาดูพื้นดวงชะตาของคุณจักจั่น อคัมย์สิริกันสักนิดหนึ่งนะครับคุณจักจั่นนั้นเกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2525 ตรงกับวันพฤหัสแรม 4 ค่ำเดือน 7 ปีจอนะครับอายุปัจจุบันคือ 38 ปี 9 เดือนกับ 15 วันนะฮะอายุย่าง 39 นะครับลักษณะวันที่เกิดเป็นคนวันพฤหัสนั้นเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษานะครับรักความถูกต้องมีคุณธรรมและศีลธรรมนะครับแล้วก็กตัญญูซื่อสัตย์สุจริตขี้เกรงใจรักในศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่าตัวรับผิดชอบสูงนะครับเดือนเกิดนั้นมีดาวเสาร์กุมเนี่ยหมายความว่าเป็นคนที่แบกรับภาระสูงรับผิดชอบเรื่องใหญ่นะครับเป็นคนมีความมานะอดทนอดกลั้นหนักเอาเบาสู้แล้วก็รักสงบสันโดษแล้วก็เป็นนักสู้ชีวิตด้วยนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีบุคลิกน่าเชื่อถือนะครับ เป็นคนทำมาหากินเก่งนะครับเพราะอัตตะไปกระทบสุภะตนุก็ไปทบลาภะนะครับโดดเด่นเรื่องงานนะครับเพราะว่าดาวพุธมีมหาอุดแปลว่ากิจการนะครับลาภะจุดที่เป็นอาชีพมี11ราชาโชคอยู่นะครับทาสีมีมหาอุดเช่นเดียวกันนะครับจะสร้างฐานะด้วยตัวเองและมีธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าทาสีนั้นมีมหาอุดนะครับ มาดูเรื่องราวความรักกับความเป็นคู่กันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะมีปัญหานะฮะไปกระทบมหาอุบาทนะครับไปกัมมะด้วยแบบมีวิบากกรรมในเรื่องของความรักซะเหลือเกินนะครับความรักไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ว่ากับใครนะครับครอบครัวพันธุนั้นไปกระทบโภคาเป็นทาสีถือว่ามีความมั่นคงนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าอยู่ฐานมหาอุดแปลว่ามั่นคงใช้ได้นะครับส่วนมั่นคงคู่นั้นจุดที่เป็นลาภะไปกระทบทาสาก็มีความเหนื่อยยากพอสมควรไปซ้อนด้วย11เนี่ยมันมีความรุ่มร้อนอยู่ในนั้นนะครับคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบหินะต้องได้คู่มีตำหนินะครับแล้วไปกระทบกัมมะหมายความว่าจะเป็นคู่ที่สร้างกุศลมาร่วมกันเป็นตบปัญหาบาทก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับแต่ว่าอยู่ฐานเคหัง ก็มีความมั่นคงและเป็นไปได้นะครับ มาดูปีจรนะครับในอายุจรนะครับของคุณจักจั่นในช่วงอายุ 38 ย่าง 39 ปีนะฮะคือปัจจุบันนี้แหละนะครับราวๆสักมิถุนา63ถึงมิถุนา64นั้นบริวารกระทบราหูอันเนี้ยมีปัญหาในเรื่องของถูกใส่ความเรื่องไม่จริงอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยนะครับและอุตสาหะไปกระทบปุตตะ บริวารหรือลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้นะครับสุภะเป็นกาลีเนี่ยความไม่ดีหรือคดีความอาจจะเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติเลยนะครับอริไปกระทบสิทธิโชคเนี่ย ถึงจะมีเรื่องนะครับในเรื่องของคดีความหรือใส่ความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมักจะตกลงกันได้ และปัตตนิเป็นอายุมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการแต่งงานหรือคู่ครองเข้ามาเกี่ยวนะครับถือว่าพอไปได้นะครับดวงชะตานี้นะครับหากแต่งแล้วพร้อมที่จะมีบุตรได้ทันทีนะ เหมือนครั้งที่แล้วที่โพสต์ไว้นะครับ ที่น่าเป็นห่วงหน่อยก็คือเมื่อคุณจักจั่นอายุ39ย่าง40เนี่ยราหูยังเป็นกาลกินีและตกสุภะอยู่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความหรือเรื่องอะไรที่ยังมีอุปสรรคอยู่ยังไม่หมดนะฮะยังค้างคาอยู่อีกเป็นปีเลยนะฮะจนถึงนู่นเลยฮะมิถุนายน 2565 เลยนะครับต้องปรับแก้ดวงชะตานะครับโดยสร้างกุศลใหญ่นะครับเพื่อลดความเสียหายนะครับอย่างที่เคยโพสต์ไปไว้ที่แล้วว่าดวงชะตานี้นะครับคุณจักจั่นนั้นถ้าจะให้ดีต้องได้คู่มีตำหนิเพื่อจะลดความเสียหายลงไปเยอะนะครับแล้วก็การแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤษภาคม 64 นี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและในดวงชะตานี้ก่อนแต่งมีอุปสรรคมากนะครับและจะมีปัญหาและอาจจะ แก้ไขนะครับ พอที่จะประคับประคองสถานการณ์ไปได้นะครับและถ้ามีบุตรแล้วเนี่ยความเสียหายจะลดลงมากนะครับ ก็อยากให้มันสร้างกุศลร่วมกันบ่อยๆนะฮะทั้งสองท่านนะครับจะได้ทำให้ครองรักกันอีกยาวนานแล้วก็ตลอดไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรและเบอร์ ID Line เนี่ยนะครับเบอร์นี้นะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตานะครับปัญหาของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 ก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้างนะครับ 3 ก็คือลายเซ็นนะครับถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้าและ 5 ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมนะครับก็ ถ้ากดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับเก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ ไว้นะครับในวันที่ท่านตัดสินใจหรือมีอะไรปัญหาบางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ